ชีวิตนี้แม้น้อยนักแต่ก็เป็นความสำคัญนักสำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคตก็เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้หรือต่ําเพียงใดก็ได้จากบทพระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆป,ปรินายกเรื่องชีวิตนี้น้อยนักปราดกล่าวว่าชีวิตนี้น้อยนักหมายความว่าชีวิตในชาติปัจจุบันนี้น้อยนักสั้นนักเมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตในอดีตที่นับชาติมีท้วนและชีวิตในอนาคต ที่จะนับชาติไม่ท้วนอีกเช่นกันสำหรับการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัตนี้กล่าวคือชีวิตในปัจจุบันชาติเองของแต่ละคนอย่างยืนนานที่สุดก็เกินร้อยปีได้ไม่เท่าไหร่ดังนั้นกรรมหรือการกระทำที่ทำในชาตินี้ชาติเดียวจึงน้อยนัก เมื่อเปรียบเทียบกับกรรมหรือการกระทำที่ทำไว้แล้วในอดีตชาติอันนับชาติไม่ท่วนสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้มีปัญญาจะต้องเข้าใจและตระหนักถึงอยู่เสมอก็คือชีวิตนี้แน้น้อยนักแต่ก็เป็นความสำคัญนับสำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีตและชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สําคัญก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ชีวิตในอดีตร่วงเลยแล้วทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไปไม่ถึงยังทำอะไรไม่ได้เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนักจึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์สมกับความสำคัญของชีวิตนี้ดังเช่นผู้ที่อธิษฐานจิตปรารถนากลับมาเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานั้น คือผู้ที่รับรองความสำคัญของชีวิตนี้ที่แน้จะน้อยนักว่าชีวิตนี้เท่านั้นที่จะนำไปสู่ความสวัสดีมีสุขได้อย่างแท้จริงเพราะชีวิตนี้เท่านั้นที่พร้อมสำหรับการบำเพ็ญบุญกุศลทุกประการจะทําดีเพียงไรก็ทําได้ในชีวิตนี้ ทำดีสูงสุดจนเกิดผลสูงสุดคือการปฏิบัติได้สำเร็จมรรคผลนิพพานพ้นทุกสิ้นเชิงไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปก็ทำได้ในชีวิตนี้หรือทำดีเพียงเพื่อให้ได้ถึงสวรรค์พ้นพนรกก็ทำได้ในชาตินี้เช่นกันดังนั้นผู้มีปัญญา ที่จะได้ตระหนับถึงคุณค่าและความสำคัญของชีวิตในชาติปัจจุบนันนี้จึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรมกรรม คือการกระทำซึ่งมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วที่ได้ทำไว้แล้วในอดีตชาติอันนับจำนวนชาติไม่ท่วนเปรียบได้กับการเขียนหนังสือลงบนกระดาษแผ่นเดียวที่ยิ่งเขียนทับซ้ำลงไปตัวหนังสือก็ย่อมจะทับกันยิ่งขึ้นทุกทีการอ่านก็จะยิ่งอ่านยากขึ้นทุกทีจนถึงอ่านไม่ออกเลยและหาอาจรู้ได้ไม่ว่า เขียนอะไรก่อนหรือหลังตามนี้ฉันใดการทำกรรมไม่ว่าจะเป็นการกระทำดีหรือกระทำชั่วก็ฉันนั้นคือหารู้ไม่ว่าทำกรรมใดก่อนหรือทำกรรมใดหลังทำดีหรือทำชั่วอะไรไว้บ้างมากน้อยหนักเบาวกว่าการอย่างไรมาถึงชาตินี้ก็ไม่รู้ทั้งสิ้นเป็นความซับซ้อนของกรรมที่แยกไม่ออก เช่นเดียวกับความซับซ้อนของตัวหนังสือที่เขียนทับก,กันไปทับก,กันมาแต่ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็คือความซับซ้อนของตัวหนังสือที่เขียนทับก,กันมากๆนั้นย่อมไม่มีทางรู้ได้ว่าเขียนเรื่องดีหรือไม่ดีอย่างไรแต่สำหรับความซับซ้อนของกรรมนั้นแม้ทำซับซ้อนมากเพียงไรก็มีทางรู้ว่า ทำกรรมดีและกรรมไม่ดีไว้มากน้อยเพียงไรโดยมีผลที่ปรากฏขึ้นของกรรมนั่นเองเป็นเครื่องช่วยแสดงให้เห็นความแตกต่างของชีวิตที่สำคัญที่สุดที่แสดงให้เห็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกรรมคือความได้พบชาติของกรมเทพความได้พบชาติของมนุษย์ความได้พบชาติของสัตว์เทวดาอาจเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ได้ มนุษย์ก็อาจไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นสัตว์ได้และสัตว์ก็อาจไปเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ได้ด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของกรรมอันทาให้เกิดนี้เป็นความจริงที่แม้จะเชื่อหรือไม่เชื่อความจริงนี้ก็ย่อมเป็นความจริงเสมอไปฉะนั้นสิ่งที่ควรกลัวก็คือกลัวการไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์และไม่ได้ไปเกิดเป็นเทวดานั่นเอง กรรมจึงน่ากลัวจริงๆหน้าหนีให้พ้นอำนาจของกรรมจริงๆทั้งกรรมในอดีตและกรรมในปัจจุบันกรรมอันเป็นเหตุนำให้เกิดคือชนกกรรมชนกกรรมเป็นกรรมสุดท้ายก่อนชีวิตจะขาดจากภพภูมินี้ กรรมสุดท้ายหรือเรื่องสุดท้ายที่จิตผูกพันคิดถึงอยู่คือชนกกรรมอันนำไปเกิดถ้านึกถึงความดีที่เป็นบุญเป็นกุศลในขณะก่อนดับจิตจิตก็จะไปสู่สุขคติซึ่งจะนำกายไปสู่สุขคติด้วยแต่ถ้านึกถึงความไม่ดีที่เป็นบาปเป็นอกุศล ในขณะก่อนจะดับจิตจิตก็จะไปสู่ทุกขติซึ่งจะนํากายไปทุกขติด้วยจิตที่ใกล้จะแตกดับนั้นปกติเป็นจิตที่อ่อนมากไม่มีกำลังที่จะต้านทานใดๆทั้งสิ้นคุ้นเคยกับความรู้สึกใดเกี่ยวกับเรื่องใดความรู้สึกนั้นเกี่ยวกับเรื่องนั้น ก็จะเข้าครอบงำจิตมีอำนาจเหนือจิตทำให้จิตเมื่อใกล้ดับผูกพันอยู่กับความรู้สึกนั้นเกี่ยวกับเรื่องนั้นเมื่อจิตดับคือจากร่างก็จากไปพร้อมกับความรู้สึกนั้นนำไปก่อเกิดกายที่ควรแก่กสภาพจิตทุกประการตัวอย่างเช่น ผู้ที่หวงสมบัติมากๆคกลัวจะมีผู้มาเอาสมบัติไปก่อนจะดับจิตมีใจผูกเฝ้าสมบัติอย่างหวงแหนเมื่อดับจิตก็ไปเกิดเป็นงูเฝ้าอยู่ที่สมบัตินั้นจึงไม่ได้ไปเสวยผลบุญที่ตนได้ทำไว้จนกว่าใจจะปล่อยละวางความยึดถือความหวงแหนสมบัตินั้น ดังนั้นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิสัมมาปัญญาท่านจึงเชื่อในเรื่องของอำนาจความยึดมั่นของจิตท่านจึงสอนลูกหลานไว้ว่าก่อนจะหลับไปให้ภาวนาพุทธโธนึกถึงพระพุทธเจ้าและให้ตั้งใจปรารถนาว่าเมื่อจากโลกนี้ไปเมื่อใดก็ตาม ขอให้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในทันทีให้ได้พบพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตการจะทำใจให้เป็นสุขปราศจากทุกข์แม้พอสมควรขณะใกล้จะดับจิตคือการเลือกชีวิตในภพชาติใหม่ให้มีความสุข ปราศจากความทุกข์ได้พอสมควรแต่การจะสามารถทำใจให้เป็นเช่นไรในเวลาใกล้จะดับจิตนั้นก็ไม่ใช่จะทำได้ทันทีโดยนิได้มีความคุ้นเคยกับความรู้สึกเช่นนั้นมาก่อนความคุ้นเคยกับความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งคือมีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเสมอเสมอ บ่อยๆเนืองๆเ,เช่นการท่องพุโทโธไว้ในใจเสมอคือความคุ้นเคยกับพุโทโธซึ่งเมื่อถึงเวลาคับขันใจจะไม่ยึดเกี่ยวกับอะไรอย่างอื่นที่ไม่คุ้นเคยแต่จะไปเกาะอยู่กับพุโทโธซึ่งเป็นยอดของสิริมงคลทั้งปวงย่อมได้รับสิริมงคลนั้น อันจักนำให้พ้นพานภายใหญ่น้อยความคุ้นเคยกับสิ่งดีมีมงคลจึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งดังนั้นเมื่อความคุ้นเคยเกิดขึ้นกับเรื่องใดๆหรืออารมณ์ใดๆใจก็จะยึดมั่นผูกพันข้องติดอยู่กับเรื่องนั้นๆมาแต่อดีตชาติ ผลของความยึดมั่นผูกพันนั้นจะนำมาสู่ภพชาติปัจจุบันซึ่งเมื่อดูภพชาติของตนในปัจจุบันก็พอจะเข้าใจได้ว่าอดีตนั้นตนผูกพันกับเรื่องใดอารมณ์ใดมาก่อนดีหรือว่าไม่ดีอย่างไรตัวอย่างเช่น ผู้ที่มีใจผูกพันอยู่กับการเอเื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำทานการกุศลมามากในอดีตชาติก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติคือปัจจุบันชาติจะสมบูรณ์ภูนสุขด้วยทรัพย์สินเงินทองผู้ที่มีใจผูกพันอยู่กับการเอื้ออาทรดูแลร,รักษาให้ข้าวปลาอาหาร ยารักษาไข้และเงินทองเพื่อผู้เจ็บไข้ได้ป่วยมามากในอดีตชาติไม่เบียเดเบียนชีวิตร่างกายผู้อื่นก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติคือปัจจุบันชาติจะสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมีพลานามัยแข็งแรงอันเป็นลาบอย่างยิ่งผู้ที่มีใจผูกพัน อยู่กับการระวังรักษากายวาจาใจของตนให้สุภาพอ่อนน้อมต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อมยกย่องไม่ล่วงเกินดูหมิน่นผูกพันเช่นนี้มามากในอดีตชาติก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติคือปัจจุบันชาติจะเป็นผู้อยู่ในตระกูลสูง อันผู้อยู่ในตระกูลสูงย่อมเป็นผู้ได้รับความเคารพอ่อนน้อมยกย่องไม่ถูกล่วงเกินดูหมิ่นเป็นไปเช่นเดียวกับที่ตนได้ปฏิบัติไว้ต่อผู้อื่นเป็นอันมากในอดีตชาติผู้ที่มีใจผูกพันอยู่กับการประคับประคองรักษาชีวิตผู้อื่น สัตว์อื่นมามากในอดีตชาติไม่เบียดเบียนตัดรอนทำลายชีวิตผู้อื่นก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติคือปัจจุบันชาติจะเป็นผู้มีอายุยืนไม่ถูกตัดรอนเบียดเบียนทำลายด้วยเหตุใดทั้งสิ้นไม่ให้ต้องเป็นผู้มีชีวิตน้อยมีชีวิตสั้น ผู้ที่มีใจผูกพันอยู่กับการรักษากายวาจาใจอยู่ในศีลบริสุทธิ์มามากในอดีตชาติมีจิตใจผ่องใสไม่เศร้าหมองก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติคือปัจจุบันชาติจะเป็นผู้มีผิวพรรณงดงามหน้าตาผ่องใส เป็นที่เจริญตาเจริญใจสำหรับผู้พบเห็นทั้งหลายผู้มีใจผูกพันอยู่กับการปฏิบัติธรรมมามากในอดีตชาติก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติคือปัจจุบันชาติจะเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดศึกษาปฏิบัติธรรมเข้าใจง่ายจเจริญดีในธรรม แต่อย่างไรก็ตามแม้ผลของกรรมดีที่ได้กระทำกันมาที่เป็นความคุ้นเคยกันมาและจะสนวนรักษาไว้สืบต่อกันนานแสนนานต่อไปก็ต้องพยายามหนีผลของกรรมไม่ดีที่ทุกคนได้กระทำมาแล้วในอดีตชาติซึ่งมากมายนับพบชาติไม่ท่วนและกรรมไม่ดีนั้นก็กำลังตามมากล่าวคือ ทุกคนกำลังมีผลของกรรมดีและกรรมไม่ดีติดตามมาเป็นผลของเหตุที่ได้ทำกันไว้ในอดีตชาติซึ่งกรรมไม่ดีนั้นกำลังตามส่งผลแก่เราทุกคนแน่นอนแต่เพราะกรรมดีเท่านั้นที่เป็นแรงพาเราวิ่งหนีกรรมไม่ดีที่กำลังส่งผลติดตามเราอยู่ในขณะนี้ซึ่งกรรมดีนั้นจะต้องมีกำลังมากพอ ที่จะพาหลบหนีจากกรรมชั่วไปได้ฉะนั้นการที่เรายังพ้นจากกรรมชั่วอยู่ได้ไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่เป็นเพราะได้ทำกรรมดีไว้มากพอต่างหากดังนั้นถ้าชีวิตนี้ไม่วิ่งหนีกรรมไม่ดีในอดีตชีวิตนี้ก็จะรับผลกรรมไม่ดีถ้าวิ่งหนีก็จะพ้นได้ กรรมไม่ดีจะตามทันหรือไม่ขึ้นอยู่กับชีวิตนี้ยิ่งกว่านั้นถ้ากรรมตามทันในชีวิตนี้ก็จะตามทันต่อไปได้อีกในชีวิตอนาคตกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตมากมายอาจจะตามไม่ทันตลอดไปก็ได้ถ้าทำชาตินี้ให้ดีที่สุด จากที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นจะเห็นได้ว่าเมื่อชีวิตนี้น้อยนักผู้มีปัญญามีสัมมาทิฏฐิก็จะคิดได้ว่าชีวิตนี้สั้นอีกไม่นานก็จะต้องตายตายแล้วก็เอาอะไรไปด้วยไม่ได้จะเอาไปได้ก็แต่บุญบาปหรือความดีความชั่วเท่านั้น จึงต้องเร่งทำความดีด้วยการคิดดีพูดดีทำดีเพียงทำสามประการนี้ให้สม่ำเสมอตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนก็สามารถหนีมือแห่งกรรมไม่ดีได้การที่คนเราจะคิดดีพูดดีทำดีอยู่เสมอได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่ง